ที่นครนายก พิธีปิดโครงการอบรมพระวิปัสสนาจารย์ คณะสงฆ์ภาค 12 พิธีปิดโครงการอบรมพระวิปัสสนาจารย์ คณะสงฆ์ภาค 12 และพิธีมอบใบประกาศนียบัตร พระวิปัสสนาจารย์ ปี 2564 ปี 2565 ที่วัดพระธรรมจักร ตำบลดงละคร อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก พระเดชพระคุณพระธรรมปริยัติมุนี ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 12 เป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พิธีปิดโครงการอบรมพระวิปัสสนาจารย์ ปี 2564 ปี 2565 โดยมีพระเดชพระคุณพระราชเวที เจ้าคณะภาค 12 ถวายสักการะ พระครูภาวนาวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมจักร ถวายสักการะต่อพระมหาพระครูภาวนาวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมจักร กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธี โดยมีพระมหาสิริสวัสดิ์ ธีรประภาโส ปริญญาธรรม 9 รองเจ้าคณะอำเภอนครนายก อ่านรายนามผู้เข้ารับใบประกาศนียบัตร พระเดชพระคุณพระธรรมปริยัติมุนี ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 12 ประธานในพิธี มอบใบประกาศนียบัตรพระวิปัสสนาจารย์ พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา พระเดชพระคุณพระธรรมปริยัติมุนี ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 12 กล่าวสัมโมคนียคาถา พร้อมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกเป็นอันเสร็จพิธี ด้วยวัดพระธรรมจักร ตำบลดงละคร อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ได้จัดให้มีการอบรมพระวิปัสสนาจารย์ ตามหลักสูตรการศึกษาวิปัสสนาจารย์ภาค 12 ที่พุทธวิหาร ศูนย์กลางการศึกษาวิปัสสนาธุระ สำนักปฏิบัติธรรมต้นแบบ ศูนย์เผยแพร่พระพุทธศาสนาแห่งชาติ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ วัดพระธรรมจักร จัดรูปถวายมีพระสงฆ์ผ่านการอบรมครั้งที่ 6 ในปี 2564 ระยะเวลา 3 เดือนเข้าพรรษา จำนวน 19 รูป และครั้งนี้เป็นครั้งที่ 7 อบรมระหว่างวันที่ 17 พฤษภาคม จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2565 รวมระยะเวลา 45 วัน โดยแบ่งการศึกษาออกเป็น 2 ภาคก็คือ ภาควิชาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน 25 วัน และภาควิชาวิปัสสนาจารย์ของหลักสูตรภาค 12 อีก 18 วันครับ News24 สถานีประชาชน สมบัติรัชานนท์เนินใหม่ ภาพข่าว สามารถเมฆเจดีรายงาน